สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเคมาวันนี้ก็ ไม่รู้จะไปล่าหรือจะไปตีอะไรแล้วนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาหาตังค์ซะหน่อยละกันนะครับผมนะโอเคก็ Munak Bongun เช่นเคยนะ <laughs> มาทีไรหมดทุกทีนะครับผมนะโอเคก็เหมือนเดิมมีทุนมามีทุนมา สิบ เอ็ม นะครับผมนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล่นละกัน ค่อยๆแบบตั้งใจตั้งใจเอาให้มันได้ละกันนะ แต่ดูอย่างเงี้ย เนี่ยใส่ไปผมโอกาสโดนกินแม่งสูงนะคือแบบเหมือนเขาเหลือตัวผิดเอ้ยเหมือนเขาเหลือตัวเออเหมือนเขาเหลือตัวผิดไว้ให้อะ คือแบบเนี่ยเห็นปะมันน่าออกบอลกันต่ออ่ะมันเหมือนมันชอบเบิ้ลน่ะแต่ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมแวะไปฝั่งนี้ไหม โอเคเดี๋ยวแวะดูฝั่งนี้เขาหน่อยเป็นไง โอ้ยฝั่งนี้ไม่ค่อยออก Munak เลยนะ เราใส่ไปไม้หนึ่งพอ ป่ะเพราะว่าทุนเราน้อย ค่อยๆปั้นแล้วกันค่อยๆปั้นแล้วกันเดี๋ยวแวะดูฝั่งนี้หน่อย โอ้โห ไม่มีเลย โอเคก็เดี๋ยวรอคนเขามาลงมาลงให้ครบนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคมา มีคนใส่ครบแล้วแต่ผมเล่นไม้เดียวนะ <laughs> ค่อยๆเล่นเผื่อแจ็คพอตมันมาร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ไม้เดียวโอ้โหโดนเปิดก่อนเลยเราสวนได้สวนแรงไหมสวนเบาแต่เราได้ตีก่อนนะ โอ้โหแพ้เราสวนเบาเราสวนเบา โอ้โหทำไมมันออกแต่บอลกันนะบอลกันมันร้อนแรงเกิน โอ้ โอ้แทงฝั่งนู้นไม้หนึ่งเหมือนผมแทงฝั่งนี้สี่ไม้เลยนะ เหมือน <laughs> ผมแทงฝั่งนี้สี่ไม้เลยนะ ไป เท่าไหร่อะกี่ไม้อะ ผมแทงไปกี่ไม้สี่ไม้โอเคมีใครปิดไหม อ่ะไม่มีผมยัดให้ <laughs> คือ คือผมเล่นแป๊บเดียวเองอะหายไปครึ่งนึงเลยนะ เออผมใส่ไปแป๊บเดียวเองนะ ใส่นู่นหนึ่งไม้ใส่นี่ห้าไม้ ดีจานกระโหลก <laughs> มีคนแอบส่องว่ะเอาไอ้ โอ้ยโหไม่ดีแล้วว่ะไอ้มีสวนมีสวน เอ้ยสวย โอเค เสียนู้นไปหนึ่งได้นี่มากำไรนี้นิดเดียวไม่กี่แสน โอเคถือว่ายังได้คืนหน่อยหนึ่ง ยากนะผมว่ามันเล่นยากอะมันมองยากอะเนาะ มันออกบอลมันออกมูนันว่าทีเดียวออกบอลกันสองสามที ไม่รู้จะไปฝั่งไหนเลยน่ากลัว อืม สถิติมันแปลกๆนี่มีคนเปิดอะมีคนไปมูนักอะผมอยากไปด้วยอะผมไปมูนักด้วยดีกว่า สองสาม สี่โอเคสี่ไม้เหมือนเดิม เล่นเยอะเดี๋ยวหมดไว เล่นเยอะเดี๋ยวหมดไวนะ โอเคเดี๋ยว ให้เขาใส่สองฝั่งให้ครบนะเดี๋ยวมาลุ้นต่อ อ่ะหลังจากที่ผมรอมันนานนะก็ไม่มีใครมาแทงเพิ่มเลยนะ ไม่มีใครมาเล่นมูนักกับผมเลยอ่ะ เออเนี่ยผมเล่นกันสองสามสี่คนเองแต่ผมใส่ไปแล้วสี่นะ ซึ่งผมเคยบอกไว้คลิปวิดีโอก่อนๆนะว่าถ้าแทงเกินห้าไม้เนี่ย ผมชอบเสีย ใส่ไปอีกไม้ไปผมอยากใส่แค่สี่ไม้ว่ะ แทงห้าไม้หรือหกไม้ขึ้นไปเนี่ยผมเสียเงินตลอดเลยอ่ะไม่รู้มัน เป็นเพราะชื่อเราซ้ำเยอะหรือเปล่า นี่มาสี่ไม้ แต่สี่ไม้แต่กี่ไม้มันก็มีโอกาสโดนกินนะ <laughs> ไม่ว่าจะใส่กี่ไม้มันก็มีโอกาสโดนกินนะ อืมเพราะว่ามันมีโอกาสออกฝั่งไหนก็ได้อ่ะอืม ยังไงเซิร์ฟเวอร์ได้น้ำอยู่แล้วมันก็สุ่มไปอ่ะผมว่า มันอยู่ที่ดวงเราเนี่ยแหละใช่ไหมดวงผมเลยเนี่ยโหสองพันหกแพ้ก็บ้าแล้ว แล้วมาโซเบาโอ้โหสองที เน้นๆอย่างนั้นสิลูกอุ้ย คลิปวิดีโอนี้ก็โอเคนะเออคลิปวิดีโอผมก็ได้อยู่นะ ยังไงมูนักมูนักตอนนี้บอลกันแล้ว สถิติมันมามูนักสองบอลกันหนึ่ง เราต้องไม่เล่นแบบโถมอะเล่นโถมเสียตลอด เนี่ยเราไปทีละสี่ไม้สี่ไม้ ต้องใจเย็นๆนะ สอนใครวะ <laughs> สอนใครวะหมดตุดทุกรอบไปสอนใครวะ สี่ไม้นำใส่สี่ไม้โอเคเดี๋ยวให้มีคนมาแทงอุ้ยบอลกันเต็มเลยนะ รอมีคนมาแทงมูนักให้ครบแล้วกันนะครับผมจัดไป โอเคครบแล้วนะครับผมนะ มีคนบอกว่าถ้าบวกขอสองแสนได้ไหม ผมว่าตานี้เสียตังค์แล้ว โอ้โห เพราะว่าตานี้โดนแดกแล้วเรียบร้อย โอ้มีคนเกริ่นมาก่อนเลยอ่ะ คือถ้าบวกขอสองแสนเนี่ยอดเลย ขอสองแสนได้ไหมอย่างชอบเลย อุ้ยมูนักรัวเลยอ่ะโอ้โหผมดูสถิติผิดอ่ะดูดี นักมาสามเลยว่ะมูนักยาวปะ ไปมูนักสี่ทีไป พวกเขาบอกว่าถ้าบวก ได้หรือเปล่า อืม ไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่เลยนะ เพราะเอ็มมันแพง รอนานทุกเปิดเลย <laughs> มีคนมาบอก อยากบวกทุกไม้ไหม รอดูไม้นี้ก่อนเดี๋ยวผมบอกเขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> เขาจะบอกอะไรผมวะ นี่ไงผมเสียแดงอีกแล้วปะเนี่ย เอ้ย โอ้ผมโดนกินแปดไม้ติดแล้วเนี่ย โอ้แทงน้ำเงินออกแดงพอแทงแดงออกน้ำเงินนะ ผมโดนแปดไม้ติดแล้วเนี่ย ผมบอกให้ <laughs> มีเคสว่ะ มีเคสว่ะ อ่ะ ไหน สีอะไร ผมจะใส่หลายๆไม้เลย ผมจะใส่หลายๆไม้เลย เออ ถ้าไม่ถูกก็โทษมัน เออ ถ้าถูกก็ได้ตังค์ไว้ <laughs> แทงไปแจกผม สีอะไร เร็วๆ เออ มันจะแทงไม่ทันแล้วเนี่ย สีอะไรเอา เอ้า ยัง ยังลีลาอยู่ เงินเงินเงินอ่ะเขาบอกสีน้ำเงิน กูใส่กูใส่เยอะๆเลยอ่ะเอาเดี๋ยวกูผิดมานะ ถ้าถ้ามันถ้าถ้าถ้ามันบอกถูกก็ไอ้นี่นะ ถ้ามันบอกถูกสองแสนก็ไม่เป็นไรนะ เออถือว่าเสียค่าน้ำไป เอาเด เอาเด กูใส่คนเดียวเลยอ่ะ เพราะปกติผมเวลาผมแทงหลายๆไม้อ่ะ มันจะมันจะไม่ค่อยถูก เออ เดี๋ยวผมแทงใส่ไปเท่าไหร่วะผมผมใส่ไปเก้าไม้ <laughs> แจกมาสองแสน ให้มันถูก ก่อนไหม เออ แจกมาสองแสน เออ ให้มันถูกก่อนไหม เออ พวกเขาเดลด้วยนะ พวกเขาเดลมาก่อนเลย มันเป็นเคส มีการเอาบอกมันเป็นเคสด้วยนะอ่ะสมมติผมผมเดลมันไปเนี่ย ถ้าผมไม่ถูกอ่ะ ผมเอาคืนไม่ได้เลยนะเออคงเป็นเคสอะไร อ่าโอเค มาตีกันแล้วเว้ย เมื่อกี้มาขอสองแสนไปไปมามันจะเอา เอ็ม หนึ่ง อ๋อแล้วตัวกูโดนโซก่อนด้วยเรียบร้อยเอ้ยมีโซสวนว่ะ เอ้ยมีโซสวนนี่ไง นี่ไง เออ พอเลย <laughs> ผีบอกยังไงล่ะ <laughs> กู อี เอ็กซ์ อ เลย เออ อี เอ็กซ์ อ ไม่ให้ใครซิปด้วย <laughs> ผมบอกว่าเป็นเคสไม่เกี่ยวกูเดียวให้มึงกูก็เสียมันจะมันจะเสีย โอ้ปวดหัวเลย ปวดหัวเลยเจออย่างนี้ปวดหัวเลย <laughs> อ่า อะไรครับเนี่ย ผมเจออะไรครับเนี่ย สูตรผีบอกไปไง ใส่เกินสี่ไม้โดนกินเลยผม <laughs> ประวัตินี้แดงเถือก <laughs> ประวัตินี้แดงเถือกสิบเจ็ดไม้ติด เออ มีอยากถูกทุกไม้ไหมมีการมาซิปด้วยนะอยากถูกทุกไม้ไหม <laughs> เจอกูแทงเก้าไม้ไปแตกเลยทีนี้ ไอ้ มันยังนั่งข้างๆอ่ะไอ้ปลากระป๋องมันยังไม่ไปไหนเว้ย มันทำผมเสียเงินแล้วมันยังไม่ไปไหนอีกนะเออ มันบอกอย่างมั่ว จะบอกให้เดวสองแสนจะเอาเอ็มหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหเรียบร้อย อ๋อ ผมว่าผมคงผม ผมไม่น่ามาเจอมันเลยว่ะ ไปละยี่สิบเอ็ดไม้ ยี่สิบเอ็ดไม้ไปเลยวะผม โอเค โอ้ผมเจอผีบอกข้างบ่อนน่ะไม่มีสมาธิเลยที่หลังผม อี เอ็กซ์ อ เลยดีกว่านะ โดนรัวๆมึงเลิกคลิปกูมาได้แหละ โดนเพราะมึงเนี่ยแหละอ่าเอ้ยกูเล่นทีละสี่ไม้ดีๆอยู่แล้ว มาผีบงผีบอก โอเคครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะคลิปนี้มันสั้นหรือยาวไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคก็ อย่างที่เห็นเลยนะ มาทีไร หมดทุกทีนะครับผมนะก็ ไม่ไม่ใส่แหละเออเจอผีบอกไม่อยากเล่นแหละ ก็โดนไป เก้า เอ็ม ละกันนะครับผมนะโอเคฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยละกันนะครับผมนะโอเคเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับนะ